ปัจจุบันพบว่าพะเยามีสถิติดื่มแอลกอฮอล์สูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศ โดยเฉพาะนักดื่มอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ปัญหาเหล่านี้จึงมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาควบคุมเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งในส่วนของตำรวจจราจรที่คอยควบคุมปัญหาและอุบัติเหตุจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วยังมีหน่วยงานสรรพสามิตที่คอยควบคุมออกกฎบังคับใช้ในการผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เราก็ต้องมีการควบคุม นะครับควบคุมดูแลแล้วการจัดตั้งโรงงานจะต้องมาทำการขออนุญาต นะครับเมื่อขออนุญาตตั้งโรงอุตสาหกรรมคือตั้งโรงงานสุราเนี่ยก็จะมีค่าบริยาต นะครับปรับเพิ่มนั้นกรมเมื่อเห็นว่าค่าอนุญาตค่าอนุญาตปีที่แล้วเนี่ยมันถูกไป เราปรับปีที่แล้วรู้สึกเก็บแบบเก็บ หนึ่งพัน บาทปรับขึ้นเป็น สองพัน บาท นะฮะอันที่สองปรับภาษีสุรา นะครับปรับภาษีสุรากลั่นตามดีกรีที่เก็บ ยี่สิบแปดถึงสามถึงสี่สิบ ดีกรีปรับขึ้นมาตามดีกรีเมื่อมีการปรับปั๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยลด จำนวนการผลิตลงเพราะสู้ภาษีไม่ไหว ถูกไหมฮะสู้ภาษีไม่ไหวเมื่อมีลดลดจำนวน การผลิตลงลดภาษีไม่ไหวเนี่ยจึงทำให้การจัดเก็บภาษีนี่ลดลงแต่ในแง่ของกรมก็คือต้องการควบคุมไม่ให้ ประชาชนเนี่ยบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มากขึ้นตามที่นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขคือสสส
ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการกวดขันจับกุมผู้ที่ ดื่มสุราแล้วขับรถ ก็ จะมีการตั้งด่านตรวจตอนกลางคืนนะฮะก็มีผลการจับกุม เดือนที่ผ่านมาก็ จำนวนสิบกว่ารายนะครับก็มีโทษปรับตามกฎหมายนะครับ จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท สองหมื่นบาทนะครับ เท่าที่ผ่านมาก็มีสถิติลดลงนะครับตอนนี้เราจะหาทางแก้ไข นะครับก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์นะครับโดยทุกหน่วยงานนะครับ ที่ที่ร่วมกันโดยโดยเน้น หน่วยงานที่สำคัญนะฮะด้านด้านการศึกษานะครับด้านการศึกษาก็ต้องให้ความรู้ ให้ความรู้แก่ เยาวชน ตั้งแต่หรือว่าเด็กมัธยมนะครับตอนนี้ก็สถิติก็ จะรู้สึกว่า อายุสิบสอง สิบสามนะก็มีการดื่มสุราแล้วนะ สังเกตง่ายๆนะครับนี่ ก็มีการจับกุมในบริเวณสถานที่ สาธารณะนะฮะโดยเฉพาะกวานพะเยา ทางท่านผู้ว่านะครับก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการจับกุมตลอดนะครับมีโทษปรับนะฮะปรับรายละ สามพัน นะครับที่ที่ผ่านมา
ทั้งนี้การแก้ปัญหาจะไม่เกิดผล หากไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามาจัดการกับปัญหาแอลกอฮอล์ในระดับจังหวัด และออกกฎบังคับใช้ให้สามารถบังคับใช้กับพื้นที่ได้อย่างจริงจัง